สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับสีมงคลวันนี้นะจะเป็นสีครีมสีน้ำเงินสีม่วงค่ะที่จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะและยังช่วยให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันส่วนสีดำสีชมพูสีเขียวค่ะอันนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินแล้วก็เสริมในเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลยนะคะคนที่ชอบสวมใส่เครื่องประดับค่ะวันนี้อาจารย์รักษ์แนะเลยนะคะให้ใส่เพชรหยกหรือนิลอันนี้เรียกว่าเป็นเครื่องประดับนำโชคให้กับทุกๆท่านเลยทีเดียวสำหรับคนที่ช่วงนี้นะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานการงานสะดุดนะคะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ขอให้ไปสักการะบูชาองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ท่านจะช่วยเราในเรื่องของหน้าที่การงานส่วนใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้นะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องเงินติดขัดนะเงินไม่คล่องไม้คล่องมือหรือเราต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภขอให้ไปบูชาสักการะหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือหลวงปู่สวงนะคะอันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภโดยตรงเลยท่านที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนค่ะหรือเกิดในวันนี้นะเวลาทำบุญวันเกิดเนี่ยอาจารย์รักษ์บอกนิดนึงค่ะว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลนะคะเราอาจจะสงเคราะห์คนไข้อนาถานะคะหรือบริจาคค่าอยู่ค่ายานะคะให้คนที่อนาถายากไร้ก็ได้นะคะอีกอันหนึ่งที่ทำได้นะก็คือว่าให้บริจาคโลหิตค่ะอันนี้จะเป็นอานิสงส์นะให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วในเรื่องของอาหารค่ะจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานก็ดีนะคะขอให้มีปลาหมึกนะคะแล้วก็ต้องเป็นปลาหมึกที่เต็มตัวนะคือมีส่วนของหนวดด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราหยิบจับเงินทองนะคะหยิบจับสิ่งดีๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะคะคล่องไม้คล่องมือทีเดียวละโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองแล้วก็เรื่องของโชคลาภด้วยเช่นกัน มาถึงค่ะว่าเมื่อวานในตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แล้วก็ สาม สาม เอ่อรอบนี้นะคะตัวในเลขสี่ค่ะเข้ามาในหลักสิบบนนะคะแล้วก็ยังเข้ามาในชุดจับคู่ด้วยนะคะชุดจับคู่ที่ให้ไว้อะมีเลขสี่ศูนย์นะคะที่ออกสองตัวบน ในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะเลขที่ออกคือสาม แปด หกแล้วก็เจ็ด เก้ารอบนี้ตัวเน้นเลขแปดค่ะเข้ามาในหลักสิบบนนะคะแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวนึงค่ะคือเลขหกน่ะก็เข้ามาในหลักหน่วยบนด้วยเช่นกันแล้วในชุดวินนะคะก็ยังเข้ามาทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเลยนะคะชุดวินเนี่ยมีทั้งเลขแปดกับเลขหกออกสองตัวบนนะแล้วก็เลขเจ็ดกับเลขเก้าค่ะที่ออกสองตัวล่างนะคะส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือสี่ หนึ่ง สามแล้วก็ศูนย์ สองรอบนี้นะตัวเน้นเลขสามค่ะเข้ามาในหลักหน่วยบนนะคะแล้วเข้ามาในชุดวินนะคะชุดวินเนี่ยเข้ามาทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนเลยก็คือมีทั้งเลขสี่เลขหนึ่งแล้วก็เลขสามนะคะเอาละค่ะเราจะมาถึงนะในช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นนะคะชุดวินเลขที่เราวางไว้ให้นะคะ จะเป็นเลขเจ็ดเลขเก้าเลขแปดเลขสองเลขหนึ่งเลขสี่เน้นไว้ที่เลขเจ็ดกับเลขเก้าสำหรับชุดจับคู่ค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก ศูนย์เก้า สามเก้า ห้าเก้าแล้วก็หกเก้า ส่วนในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขห้าเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เน้นไว้ที่เลขหนึ่งกับเลขสองสำหรับชุดจับคู่นะหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สี่ สอง หก สองแล้วก็เจ็ด สอง ส่วนในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลขสามเลขเก้าเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขแปดเลขหกเน้นไว้ที่เลขสามกับเลขเก้าค่ะสำหรับชุดจับคู่สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้าแล้วก็ห้า เก้าอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันจันทร์ที่แปดพฤศจิกายนเลยนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญอย่าลืมหมั่นให้ทานนะคะและทุกท่านจะมีโชคดีอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันพรุ่งนี้ค่ะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ